นี่คือเอ็ม แมทธิว โดนัท วายุ และนัทครับ ทุกคนรอดูนะครับ 5 คนนี้จะเป็นลมครับ และหลังจากดูคลิปนี้เสร็จทุกคนจะรู้ว่าทำไมครับ ตอนนี้เวลาประมาณตี 3ครับ เอ็มขับรถออกมารอตั้งแต่เช้า เพื่อมารับโดนัทและต้องรีบไปทำงานใหญ่ในวันนี้ มาถึงหน้าหอรอประมาณ 5 นาทีนะครับ ตอนนี้โดนัทลงมาแล้วครับ และดูเหมือนว่าวิญญาณของโดนัทยังไม่เข้าร่างเท่าไหร่
นี่ห่า
ส่วนแมทธิวตอนนี้ถึงเทวาลัยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมพวงมาลัยให้กับอาจารย์ไหว้ครู เตรียมขันน้ำมนต์และกำคาให้พร้อม ต่อด้วยไปเตรียมพวงมาลัยให้กับอาจารย์สำหรับไหว้ปู่นาคาจักรพรรดิ เห็นเก้าอี้และเต็นท์ทุกคนน่าจะเดาออกแล้วนะครับว่าวันนี้มีพิธีลงพลักหน้าทองครับ ทีมงานทุกคนก็เลยต้องรีบเตรียมงานตั้งแต่ตี 3ตี 4ครับ เสร็จจากเตรียมของไหว้ปู่แล้วต่อด้วยการเตรียมมาลัยสำหรับไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศครับนอกจากเตรียมของแล้วต้องดูแลความสะอาดและความเรียบร้อยด้วยนะครับ ตอนนี้ประมาณตี 4นิดๆนะครับ แมทธิวเตรียมของเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเลยครับ ส่วนเอ็มกับโดนัทตอนนี้กำลังจะถึงแล้วนะครับ จอดรถปุ๊บเดินเข้ามาในเทวาลัยต้องทักทายศิษย์จักรพรรดิจิตอาสาก่อนนะครับ เพราะว่ามาช่วยอาจารย์ทุกงานเลย ส่วนศิษย์ที่มาลงพลักหน้าทองพิธีนี้ คนแรกมารอตั้งแต่4 ทุ่มเลยนะครับ
สวยสวย
มาตั้งแต่แรกๆเมื่อวานมาอบรมไหม
ทำไมเธอสวยล่ะทำไมเธอสวย
สวยขึ้นเหรอ
สวยขึ้น
หลังจากไหว้ปู่เอาฤกษ์เอาชัยเสร็จเรียบร้อย ทุกคนต้องรีบวิ่งเตรียมของให้อาจารย์นะครับ เอ็มเข้ามาดูความเรียบร้อยในห้องทำงานของอาจารย์ครับ เปิดไฟ เปิดแอร์ แล้วก็เตรียมน้ำในห้องอาจารย์ น้ำนี้ต้องเติมทุกวันนะครับ หลังจากนั้นเตรียมทิชชู่เปียกแห้งยาดมไว้ support อาจารย์ครับ เพราะว่าเวลาทำพิธีอาจารย์จะต้องนั่งยาวทั้งวัน หลังจากนั้นเตรียมอาสนะสำหรับนั่งทำพิธีของอาจารย์ครับ ส่วนกล่องนี้คือกล่องทองหยอดครับสำหรับทำพิธีป้อนให้กับลูกศิษย์หลังจากลงพลักหน้าทอง ให้วาจาเป็นเงินวาจาเป็นทอง พูดได้ข้าวพูดได้ของเงินทองไหลมาเทมา และตอนนี้เวลาประมาณตี 5แล้วนะครับ อาจารย์มาถึงพอดี คนที่มาลงพลักหน้าทองจะรู้ดีนะครับว่าอาจารย์จะไม่ลงรถทันทีหลังจากที่รถจอด รู้ไหมครับว่าทำไม เพราะว่าต้องรอให้เอ็มกับแมทธิวนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ของทำพิธีทั้งหมดเข้าไปในห้องทำพิธีก่อน แล้วก็มายืนรอรับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ทุกจุดที่อาจารย์ไหว้แมทธิวจะมีหน้าที่ในการเตรียมของไหว้นะครับ ทั้งพวงมาลัยธูปเทียนและของต่างๆ จุดแรกคือองค์พ่อพระพิฆเนศครับ จุดที่ 2 ปู่นาคาจักรพรรดิ และหลังจากนั้นอาจารย์ก็จะเปลี่ยนชุดเตรียมพร้อมสำหรับการทำพิธี เอ็ม แมทธิว วายุ โดนัท และก็น้องนัทก็จะมานั่งรอไหว้ครูกับอาจารย์ก่อนทำพิธีแบบนี้เสมอ เอ็มจะคอยยื่นของครูบาอาจารย์ทั้งหมดให้อาจารย์แบบนี้เสมอนะครับ กว่าจะเริ่มทำพิธีลงพลักษณ์หน้าทองได้ อาจารย์ใช้เวลาในการไหว้ครูรวมประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ วันนี้อาจารย์ต้องลงพลักษณ์หน้าทองให้กับผู้ช่วยทั้ง 5 คนของอาจารย์อีกรอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้แต่ละคนกำลังเตรียมงานใหญ่ อย่างเอ็มกับโดนัทเสร็จงานนี้ต้องรีบเดินทางไปไต้หวัน เพื่อเตรียมพิธีปลุกเสกปี่เซียะจักรพรรดิครับ ส่วนแมทธิวและวายุก็จะเดินทางไปพร้อมกับอาจารย์ ทั้ง 5 คนนี้คือผู้ช่วยส่วนตัวของอาจารย์ทั้งหมดเลยนะครับ เอ็มกับแมทธิวจะดูแลอาจารย์ทุกเรื่องทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว โดนัทช่วยดูแลเพจเอจักรพรรดิ วายุดูแลเพจเอนีออน และนัทดูแลบริษัท Production House แต่ทุกครั้งที่มีพิธีทุกคนจะมาช่วยกันแบบนี้เสมอครับ หลังจากลงพลักษณ์หน้าทองเสร็จ โดนัทรีบมาคุยกับน้องเพชรเพื่อเตรียมไลฟ์สดนะครับ ทุกคนดูลีลาการไลฟ์สดของโดนัทสิครับ
อันนี้คุณแม่มาจาก จังหวัดไหนนะครับร้อยเอ็ดวะครับนี่ร้อยเอ็ดใกล้ๆว่าอาจารย์ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
และนอกจากการไลฟ์สดแล้วก็จะมาคอย support ทุกคนที่มาลงพลักษณ์หน้าทองด้วยนะครับ พิธีพลักษณ์หน้าทองคนเยอะแบบนี้เสมอนะครับ และมารอกันตั้งแต่เช้ามืด บางคนมารอตั้งแต่2ทุ่มหรือ4ทุ่มเลยนะครับ แต่อาจารย์รับได้วันละไม่เกิน500คนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหากมากกว่านี้อาจารย์รับไม่ไหวแน่นอนเลย เมื่อเช้ามีคนมารอตั้งแต่เช้ามืดและเป็นลมด้วยนะครับ นี่คือสาเหตุที่อาจารย์เตรียมทีมพยาบาลไว้ทุกพิธีเสมอ
นั่งพิงไปเลยพิง
ส่วนนัทก็รับหน้าที่พิธีกรหน้างานครับ
ชื่ออะไรกันบ้างคะแนะนำตัวหน่อย
พี่สุค่ะ
พี่เมย์ค่ะ
เห็นว่าตอนนี้ศิษย์จักรพรรดิมีแฮชแท็กอาจารย์ที่ดีที่สุดพี่สุกับพี่เมย์ให้นิยามคำนี้ว่ายังไงคะ
อาจารย์ให้ทั้งคำแนะนำให้ทั้งแนวความคิดให้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่ไม่เคยเจออาจารย์ที่ไหนที่แบบให้ลูกศิษย์ได้มากขนาดนี้อะค่ะ
เป็นผู้มีแต่ให้ โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทน ให้ตลอด ลูกศิษย์ก็มาช่วยแบบ ความจริงใจสบายใจกันทุกคนมาด้วยที่อาจารย์ไม่ได้ร้องขอสมัครใจมาเอง
ดีทุกอย่างอาจารย์ใจดี ใจดีทุกอย่าง ตั้งแต่เข้ามารู้สึกแบบ ประทับใจอาจารย์มากที่สุด
และตอนนี้ถึงเวลาเริ่มพิธีลงพลักษณ์หน้าทองแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์พาเราทุกคนไปดูบรรยากาศในห้องทำพิธีกันครับ เวลาลงพลักษณ์หน้าทอง เอ็มจะคอยคุกเข่ารอยื่นทองหน้ากากพลักษณ์ให้กับอาจารย์แบบนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังช่วยแนะนำทุกคนในช่วงเวลาที่ทำพิธีด้วยครับ
พร้อมกันเลยครับพร้อมกันเลยครับ สิ่งสำคัญคือสมาธิ นั่งเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ช่วงเวลาที่อาจารย์ทำพิธีเวลาจะเร็วมาก สิ่งสำคัญคือสติสมาธิตั้งจิตภาวนาสิ่งที่ปรารถนานะ
ส่วนแมทธิวก็จะยืนตรงนี้ทั้งวันนะครับ คอยเปิดปิดประตูและจัดระเบียบทุกคนที่เข้ามาทำพิธี รวมถึงคอยพยุงช่วยเหลือทุกคนที่เป็นศิษย์พลักษณ์หน้าทองแต่ร่างกายไม่แข็งแรงครับ ทุกคนครับ ในช่วงพักทานอาหารวันนี้อาจารย์อยากทานพิซซ่าครับ แมทธิวก็เลยรีบเตรียมให้ เพราะว่านานๆอาจารย์จะรู้สึกอยากทานข้าวทีหนึ่ง มื้อนี้จะเป็นอย่างโบอยู่ซื่อๆก็อยากกินพิซซ่าครับ
อันนี้อะไร ไม่ใช่เวสติกดินี่
ทุกคนจะทำหน้าที่ของตัวเองแบบนี้ทั้งวันโดยไม่หยุดเลยนะครับ ตั้งแต่ตี 3จนถึง6โมงเย็น หรือบางวันจนถึง2ทุ่มเลยนะครับ บางทีเราทานข้าวกันทีเดียวตอน1ทุ่มครับ และหลังเสร็จพิธี เอ็มก็จะทำความสะอาดวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ เพื่อเก็บเข้ากล่องครับ ลงพลักษณ์หน้าทองเสร็จเรียบร้อย แต่งานยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเรามีประชุมต่อ และหลังจากประชุมเสร็จ โดนัทเตรียมของเพื่อเตรียมขนของไปที่ไต้หวัน เพื่องานพิธีปลุกเสกปี่เซียะจักรพรรดิครับ และต่อด้วยอาจารย์ไลฟ์สดครับ เพราะฉะนั้นหากเห็นทีมงานของอาจารย์เป็นลมไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเราทำงานกันหนักมากและทำด้วยหัวใจจริงๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์มาแล้วนะเมื่อกี้โดนัทเหมาทั้งวันเลยวันนี้ วันนี้อาจารย์ลงพลักษณ์หน้าทองเพิ่งเสร็จก็ หลังๆมาเนี่ยการบริหารจัดการการลงพลักษณ์หน้าทองของเราดีขึ้นเยอะเลย แล้วเนี่ยอาจารย์เพิ่งเสร็จนะเพิ่งทำพิธีเสร็จประมาณ4โมงเย็นเนาะ4โมงเย็นแล้วก็มาประชุมต่อแล้วก็มาไลฟ์สดต่อ
และเวลาที่อาจารย์จะกลับบ้าน ทุกคนก็จะรีบมาขนของขึ้นรถ เตรียมรถเตรียมของทุกอย่างครับ
ไหนตรง ไปไหน ลืมอะไรไหม ของพละเราขึ้นหมดแล้วใช่ไหม ไป
ส่วนอาจารย์ก็จะเดินไปแซวทีมงานแต่ละคนไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ
มีใครได้เตรียมชุดแล้วใช่ไหมมีคนเตรียมชุดแล้วใช่ไหม ตัดผ้าแล้วใช่ไหมนี่ตัดแล้วใช่ไหมนี่ตัดแล้วใช่ไหมนี่กลับแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอู้ อะไรอ่ะ อ๋อพี่เทียนเอาไปอ่อยไฟ
อาจารย์อยากได้เอาไว้ให้แม่
แล้วส่งไปให้แม่
นอกจากผู้ช่วยทั้ง 5 คนของอาจารย์แล้วที่รอส่งอาจารย์กลับบ้าน ก็ยังมีศิษย์จักรพรรดิจิตอาสาที่ยืนรอส่งอาจารย์แบบนี้เสมอเหมือนกันทุกวันทุกครั้งเลยครับ
โอ้ขอบคุณทุกคนมากเลย ขอบคุณมาก พรุ่งนี้เรามาเจอกันสัก1-2 ชั่วโมงดีไหมอยากคุยกับจิตอาสา เนาะ โอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับเจอกัน
ผู้นำเก่งแค่ไหน หากไม่มีผู้ตามงานนั้นก็ไม่มีทางสำเร็จครับ ทุกคนมักจะพูดเสมอนะครับว่าทุกคนโชคดีที่มีอาจารย์ แต่ตัวอาจารย์ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าอาจารย์ก็โชคดีมากที่มีทุกคน ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยของอาจารย์ทั้ง 5 และทีมงานเท่านั้น แต่อาจารย์โชคดีมากที่มีลูกศิษย์จักรพรรดิทุกคน รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ